ผมติดอยู่ในป่าระยะเวลาประมาณ3 ชั่วโมงแล้ว และวันนี้ผมอยู่กับ หนูม่วงครับลุง
นายบอสเลยเสร็จค่ะนะ
เฮ้ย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 อะไรคุณเป็นอะไรเนี่ย
อะไรไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
ผมว่าตกกลางคืนมาคุณดูน่ากลัวน่ากลัวนะ
ไว้
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับหนูม่วงคำรูนะครับจากเรื่องราวจากช่องพี่หนูม่วงก็คือ
เจ๊เจ๊โจโจในป่าใหญ่
ก็คือก่อนหน้านี้พี่อู๋ให้เราสองคนมาถ่ายคลิปด้วยกันเพราะว่าตามคำเรียกร้องของน้องๆที่บอกว่าอยากให้เรามาถ่ายคลิปด้วยกันโอเควันนี้จัดให้
มาถ่ายคลิปด้วยกัน สมใจอยากแล้วใช่ไหม
สองช่องเลยสองช่องเลยตอนเช้าตอนกลางวันเราทำอะไรกันไปดูที่คลิปหนูม่วงนะครับผมโอเคเป็นไงพอใจไหมอย่างนี้เป็นไง
เราทำ ไอ้ดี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 
ตอนนี้พวกผมสองคนก็
อยู่ในใจกลางป่าลึกกลางป่าลึกไป อยู่ในใจกลางป่าลึก
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้น
โอเคตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางป่าและพี่อู๋ให้เสบียงมาอย่างช่องของหนูม่วงเขาได้มีไก่ย่างส้มตำแล้วก็จะมีอะไรนะ
มีน้ำมีบลาบลาบลาไปดูได้ที่ช่อง
ดูที่ช่องนั่นแหละอ่ะถือกล้องให้หน่อย
อ่ะ
วันนี้เรามารีวิวของของผมกระเป๋าของผมมีอะไรบ้างโอเคมาดูกล่องของผมอุ้ยกล่องละท่าน ร้อนไหมน่ะ
ไม่ร้อน
โอเคมาดูของผมก็คือตรงนี้จะมีถ่านเป็นถุงถ่านเขาให้ถ่านมาแล้วก็จะมีเชือกฟางเอามาทำอะไรไม่รู้ดูที่กระเป๋าหน้าก่อนกระเป๋าหน้าจะมีพวกอุปกรณ์จุดไฟแล้วก็ยากันยุงเราใช้ไปแล้วเมื่อที่คลิปของพี่หนูม่วงก็จะมีจุดไฟธรรมดาทั่วไปของเดินป่าธรรมดาแล้วก็อันนี้ผมเตรียมมาเอง
อะไร
อาหารว่าง
เฮ้ยมันคืออาหารอะไรอ่ะ
อาหารอวกาศ
ฮะ
ใช่เดี๋ยวให้กิน
เฮ้ย
จริงๆมาอันนี้คืออาหารว่างลืมเอาให้กิน
เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยโอ้โหผมสฟ้าเลย
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นผ้าห่มเขาเรียกว่าผ้าห่มฉุกเฉินผ้าห่มฉุกเฉินเดินป่าเหมือนอันนั้นไปหยิบมันหน่อยนะ
อ๋อนี่อ๋อเหมือนอันนี้ โอ้โหนึกว่าเล็บอาหารนะตอนแรก สว่างสวิ
เฮ้ยอย่าโดนไฟอย่าโดนไฟ
ไฟ
เป็นอันนี้ตอนแรกผมเสียดายมาก ผมอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำร่มให้หนูม่วงอยู่แต่ว่าผมลืมมันก็ไม่ค่อยแดดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะทำไว้เพราะว่าเผื่อฝนตกหรือว่าน้ำค้างลงเราจะได้กันได้แล้วก็สามารถห่มผ้านอนได้
เอาจริงไหมคือผ้านี้แม่งเอามาทำเป็นชุดเนี่ย
นะ
ฮุลาฮุลา ฮุลาฮุลาไปทะเลฮุเลฮุเล
ก็จะมี ของจะมีแท่งไฟก็จะมีตะแกรงนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ไก่ปิ้ง
ไอ้บอส ไอ้บอส
ไก่ปิ้งอัมเบอร์เลยอ่ะใส่ตรงนี้ไว้ก่อน
เอ้ยไอ้โอ้โหโคตรเยอะ
นี่สำหรับคืนนี้ไง
อ๋อคือมาปิ้งไก่ปิ้งวันนี้
ใช่แล้วก็จะมีนี่ด้วยลูกชิ้น
ยังไม่อิ่มแค่ไก่ก็เยอะแล้วนะเรากินส้มตำไปด้วยเมื่อกี้
คืนนี้ไงคืนนี้มันอาจจะต้องอยู่คิดดูว่าตอนระหว่าง5 ทุ่มเที่ยงคืนถ้าเรายังนอนไม่หลับเราก็ต้องหาอะไรกินเพราะว่าวิธีแก้เบื่อได้ที่สุดก็คือการกินแล้วก็จะมีน้ำเปล่า2 ขวดขวดใหญ่ๆเลยแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคลิปนี้ ขนมสแน็คแจ็คสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมัน และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มและรสอื่นๆอีกมากมายเติมพลัง สแน็คแจ็คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
แจ็คขนมดีของคนดี
เย้จะรอดไหมวะคืนนี้
เราต้องรอด เราต้องรอด
ลา
รอด
A few moments later.
และแล้วหนูม่วงก็ติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล
กับบอสเยลโล่สองคน
ไม่อยู่คนเดียวดิ
ไม่ก็อยู่ด้วยกันดิ
ไปทำไอ้นี่ดีกว่าทำที่พักเพราะว่าถ้าเกิดมันมืดกว่านี้มันจะไม่ค่อยไอ้นี่ละ
ที่พัก ตอนนี้ไม่ประเด็นคือตอนนี้ก็มืดแล้วนะ
ความเป็นจริงอ่ะเขาต้องทำที่พักตั้งแต่กลางคืนแล้วถือไฟไปดูรอบๆตัวเองงั้นพี่หนูอันนี้
อะไร
ทำอะไรดี
มุดกัดดัก
เกาให้ไหม
ไม่เกาเองได้มีมือ
เอางี้พี่หนูจะก่อไฟเพิ่มหรือว่าจะทำอะไร
จะก่อไฟเดี๋ยวก่อไฟให้ก็ได้เลือกช่ำชองเรื่องการก่อไฟ
ไฟ โอ้ผู้หญิงก่อไฟเอางี้คุณอยู่เฉยๆอยู่ช่องผมผมเป็นคนทำให้ตลอดไม่ว่าจะใครก็ตามถือกล้องให้ผมพอแค่นั้น ผมเป็นอย่างนี้ครับช่องเวลาใครมาช่องผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมเป็นคนจัดการให้ตลอด เริ่มจากการก่อไฟก่อนนะเอาก่อไฟเพิ่มก่อน
ที่จริงให้นี่ก่อไฟก็ได้นะเพราะช่ำชองในเรื่องของการก่อไฟ
ไม่เอามันไม่มีคนถือกล้อง
คือให้มันเป็นตากล้องว่างั้น
ไป
ผู้ชายคนนี้ช่างง้อยเหงาอยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเว
เป็นอะไร อยู่ประมาณนี้แล้วก็ไม้เนี้ยมาทำฟืนเลย
ก็ตัดไม้ใหญ่ๆไม่ได้เหรอ
ไม้มันใหญ่เกิน
สรรหาหาไม้ใหม่มาอีกแล้ว
ไฟร้อนมากเลย
ให้นี่ก่อไฟให้ไหม
ไม่ต้องก่อไฟเป็นเหรอ
เป็น
เชื่อ
ระดับหนูม่วงสักอย่าง
ไม่เชื่อ
เฮ้ยนี่สามารถก่อไฟได้จริงๆนะ
ไม่เป็นไรจะทำให้
ทำไมมันไม่ไว้ใจเราวะ
ไม่คือผมเป็นคนชอบทำอะไรเองอยู่แล้วจริง จริง
เอาเตอร์คิงใจง่ายอย่างก็คิงก็เอาเลย
มานี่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 ตัดฟืน ตัดฟืนจริงๆแล้วเขาต้องตัดแนวเฉียงนิดนึงนะตัดด้านนี้ก่อน
โชอาชะอาชิโชชะ ตึชะตึชะตึฮะบุมตึดุม เอาตัดไปฟืนที่สองอู้มันมืดมากอุ้ยพระจันทร์อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยต้นไม้มันบังใช่เนี่ยโอ้มันเห็นแสงอยู่นิดนึง
มองไม่เห็น ไม่เห็นอะ
ดูดิถ้าเราเอาไฟลงอ่ะ
ไม่คือกูจะตัดฟืนยังไงตอนเนี้ย
<laughs>
มาวันนี้ก็คือพี่อู๋มอบหมายให้ผมกับพี่หนูม่วงมาเข้าป่าสองคนตอนกลางวันเรากินส้มตำไป
แซบแอบแซบกันในป่าสองคน
แอบอร่อย
<laughs>
ไม่ก็คนดูเขาบอกว่าอยากให้เราถ่ายด้วยกันผมมาชอบคลิปแบบว่ามาออกป่าออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าติดเกม
เอาแล้วเรามาออกป่าสองคนอย่างนี้ชอบไหม
มากับพี่ปืนน่าจะสนุก
อ้าว นี่กลับไปพูดช่องตัวเองได้ไหมว่ามาไปกับพี่ปื๊ดดีกว่า
ไม่ก็อยู่ได้กับทุกคนนั่นแหละเพราะว่าก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น ผมได้อยู่ได้หมดไม่ซีเรียสกูมีมีดไว้ทำไมเนี่ยสรุปคืนนี้นอนด้วยกันถูกไหม
มารอดูสถานการณ์
แต่ผมว่าผมร้อนนะผมอยากนอนข้างนอกถ้าเกิดฝนตกถึงจะเข้าไปข้างใน
จ้าทุกขอให้ฝนตกเอ้ย เนี่ยคนหนูไปเอาคุณอาจ้าทุกขอให้ฝนตกฝนตก
ฮะ อะไรนะ
อะไร
ทำไมถึงอยากให้ฝนตก
มันจะได้เย็นไงเพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อน
น่ะ แต่ถ้าเกิดฝนตกมันต้องเบียดอยู่ในเต็นท์เด้สองคน
อย่างน้อยมันก็ปลอดภัย
อ๋อเออก็ได้แล้วแต่ มาตอนนี้ฟืนก็ก่อไฟทิ้งไว้แค่นี้พอ
ใส่อีกนิดนึงไหมอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวใส่เข้าไปสองแท่งตอนนี้ลมเหมือนเปลี่ยนทิศว่ะมันอาจจะต้องดีแล้วเพราะว่าเต็นท์เราอ่ะจะวางไว้ทางนี้
เออใช่
ลองเต็นท์ไว้ตรงนี้
ควันมันจะได้ไม่เข้าไปทางในเต็นท์
มันกูมาใช้ชีวิตกับลิงอ่ะมันผมมาใช้ชีวิตกับลิงยังไงไม่รู้อ่ะ
มันไม่ใช่ลิงค่ะเป็นคนค่ะ
A few moments later.
โอเคแล้วเราตอนนี้ก็มีเต็นท์เรียบร้อย
นี่แหละจะเป็นที่กันลมกันฝนให้กับเราคืนนี้
ที่พักของผมเพียงคนเดียว
ไม่
ไม่แล้วทำไมไม่ขอเต็นท์พี่อู๋มา
ก็มาทำส้มตำเฉยๆไง
แต่มันก็ต้องอยู่ทั้งคืนไหมล่ะถูกไหมล่ะไม่อยู่เต็นท์ใครเต็นท์มันล่ะ
โอ้อยู่ข้างนอกก็ได้วะ
พูดแล้วนะ
เออหัวไอ้บอสเต็นท์ใหญ่มาก
ใหญ่ดิก็อยู่ได้คนเดียว
ฮะเต็นท์ใหญ่มากแต่ว่าอยู่ได้คนเดียวนี่ก็เป็นที่วางเต็นท์ของเราในคืนนี้
นี่อยู่งี้
เฮ้ยนี่อันนี้ทางเข้าแล้วตรงนี้เราก็นั่งกันข้างหน้า
อ่ะมาเต็นท์ของเราได้แล้วอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะต้องเอาพวกจานอะไรพวกนี้ย้ายออกมา
อุ้ยระวังมดตอมนะ
ตอมอะไรไก่เหรอ
มดตอมเออถ้ามดตอมไก่เขาก็ได้มันเลยกินไก่เอาดิ
ถ้าฟืนหมดเรายังมีถ่านอย่าลืม
ตอนแรกอย่างไรบนมันเป้มันสะพายกระเป๋าเป้นั้นมานึกว่าในกล่องไอ้ในถุงนั้นเป็นอะไรอ๋อมันคือถ่านนี่เอง
ย้ายของเข้ามาอีหนู
เรียกดีๆได้ปะเรียกดีๆได้ปะ
ไม่อีหนูแบบนางหนูอ่ะแบบไม่ได้หมายถึงแบบอีแบบอย่างนั้นหมายถึงเข้าใจคำว่าอีหนูไหม
เอออีหนูอีหนูก็อีหนู
แบบเอ้ยอีหนูมาหาเสียดิอะไร
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แบบไม่ใช่
เสียบอสค่ะ
ไม่ได้หมายถึงอีเหมือนอีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออก็อีหนูแบบตาเล็กตาน้อย
วันนี้นะน้องหนูขนของเข้าบ้าน let's go
A few moments later.
และนี่ก็คือที่พักของพวกเรา
บอกเลยโคตรดีอ่ะบอสมันนอนได้สองคนจริงๆนะแล้วเราก็เอาไอ้หมอนมากั้นก็ได้
หมอนอะไรไม่เอาผมไม่นอนกับผู้หญิงครับโอเคตอนนี้ฟืนของเราก็จุดได้ที่แล้วเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า
มา
เพราะว่า
อะไร
ผีเสื้อ
ดูดิน้องมันอยากกิน
มันเป็นผีเสื้อกลางคืนมันมาเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันสวยจังอ่ะเฮ้ยบอสเยลโล่
ใช่เหรอ
มันมีเป็นสีเหลืองด้วยดูดิ
ว้าวสวัสดีน้อง
สัตว์เลี้ยงคืนนี้
ทำอาหารกันเลยเพราะว่าต้องทำเตรียมไว้เพราะว่าถ้าเกิดคืนนี้เราไม่ทำเตรียมไว้มันจะ
อะไร
ลุกมาทำตอนคืนมันลำบากวุ่นวาย
งั้น จะเริ่มขั้นตอนอะไรก่อนดี
ย่างไก่อ่ะถือ
ฮานี่บ้าถือกล้องเหรอมั้งอะไรก่อน
อันนี้ประหารถือกล้อง ก็เริ่มจากการ
เอาไก่เอาตะแกรง
แกงมาก่อน
ว้าว
แกงเราจะวางอย่างนี้
ตะแกรงน่ารักกระปุกกระปิกกระมิกมิกมากเลยแล้ววางยังไงอ่ะทีนี้จริงจังปะเนี่ยแต่กองไฟมันปูนมากเลยนะ
วางไงดี วางอย่างนี้ จริง ถูกมันมากผมจะไอ้นี่ไงเอาท่อนไม้นี่ออกค่อยใส่ตอนกลางคืนไฟท่อนใหญ่นี้เราจะใส่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะเดี๋ยวเราเอาออกก่อนเพราะว่าตอนนี้เราจะทำอาหารอยู่อย่างนี้
แล้วก็มาสลับสับเปลี่ยนเอาถ้าตอนกลางคืนอ่ะถ้าไม้ไอ้ตอใหญ่ๆ
ใช่ตอนกลางคืนค่อยเอาไม้ตอใหญ่ใส่เพราะว่าถ้าไฟดับทั้งคืนเนี่ยสัตว์ป่าอะไรมันอาจจะมาได้มันอันตรายเชี่ยเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในป่า
เพิ่งรู้เหรอ
ไม่มันความรู้สึกมันดูแบบสบายใจดีอะไม่ต้องคิดอะไรแต่ไฟแรงขนาดนี้ผม
ไอ้บอส
ทำสุกไหมเนี่ย
เอาเกมมาเล่นในป่า
ไม่เอาอะ
เอาเกมมาเล่นในป่าคอนเทนต์หนึ่ง
ไม่ work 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 ยุงกัดตาย
อันนี้เราก็จะใส่ไฟเพิ่มเพราะว่าเราจะย่างหมู
ไม่ใส่เราจะกระจายออกอย่างนี้
เอาเหรอ ว้า
พี่แบบว่าเป็นผู้ที่อยู่ในป่ามานาน
ว เจ้าอยู่กับใครเล่าลือ
ข้าอยู่กับหนูม่วงคำตู่พี่สาวของข้า ที่ใครๆก็ลือว่าเป็นเมียข้าแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าไปหาพูดแบบนั้นนะ
พี่บอยกับพี่หนูเป็นแฟนกันแน่เลย
ไม่ค่ะเป็นพี่น้องกันนี่แหละ
เกลียดหน้ามันจะตาย
เอาสักหมัดบอสักยกไหมในป่าเนี่ย
กลัวเหรอ
อ่ะโจโจเจ๊เจ๊นะโจโจเจ๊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 
ไม่ต้องกลัวนะ เจ๊ อะไร
ไม่ใช่ว่าย่างไปแล้วไก่มันไหม้อย่างนี้เหรอ
ไม่หรอก
A few moments later.
<laughs> อะไรเล่า
เป็นไงไก่ขาว
ไก่ขาว
ก็ไก่ขาวๆไง
ก็ไก่ขาวๆไงจะให้อะไรเราอุ้ยบอสไก่เยอะมาก
ไก่เยอะไหม
อุ้ยทำไมไก่ตอนนี้ตอนใหญ่แล้วมากันแค่สองคนให้เอามาเปิดโรงทานในป่าเราหรือไง
ไม่เพราะว่าผมอ่ะจะกินตัวนี้
ไอ้บอสมันเยอะเกิน
ไม่มันกินได้อร่อยดูวางไปตรงนี้ นี่แหละผมชอบอะไรอย่างนี้
สวรรค์
ของดีๆได้กินตอนดีๆอย่างนี้
งั้นเอานี้เข้าไปย่างเลยได้ปะ
ได้เลยเอาอันเล็กๆไปย่างเอาไปวางไป ว้าว
ชา
ซาซา
Oh my god
มันสนุกอ่ะมันสนุกกับทำส้มตำเยอะเลย <laughs> อุ้ยฟังเสียง
เฮ้ยแต่ชอบเสียงมันมาก
ไม่แล้วกูว่าไม่แล้วแน่ๆว้าวไก่ผมดำ
พี่ก็แล้วไฟรวด เมื่อกี้ไก่ติดไฟ
งั้นเดี๋ยวนะเราจะต้อง
ไฟร้อน
ไว้ข้างๆอาจจะต้องไว้ข้างๆแบบนี้อ๋อผมรู้แล้ว
อะไร
เราเคยทำแบบนี้วางชันไว้อย่างนี้เลย
มันจะเปื้อนนะบอสเอาวางไว้ข้างบนเลยดีกว่า
แล้วก็คอยย่างอันใหญ่ๆอย่างนี้
โอ้สุมาเตอร์ไก่โคตรใหญ่อะ
เอานี่วางไปแล้วก็ใส่นี่เข้าไป
ไม่ไหน หอมเจียวเจียวคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ
แล้วคนไหนที่ถูกใจ
ไม่มี
ผมว่ามันมีความลับซ่อนอยู่
มาบอสเราโรยเลยเหรอ
น่าคือน่ากลัวมาก โรยได้เลยใส่เข้าไปนิดนึงร้อนนั่นอ่ะ
พอ
เฮ้ยมันชิ้นเดียวเองไม่เอา
ก็นิดเดียวไง
เอาอีก ใส่ไปเลย
ว้าวอันนั้นโรยปะ
แล้วแต่
ไม่โรยดีกว่าเราเอานี้ดีกว่า
ว่า ไก่ผมดำไปหมดแล้ว มันจะต้องคลุกน้ำซอสดีๆเพราะข้างในมันมีน้ำหมักข้างในมันมีน้ำหมักอยู่
ย่างถูก
อ่ะ
ไม่เป็นไรมันก็กินได้
โอ้
อุ้ย
ถ้างั้นระหว่างรอไก่ย่างมาดูนี่
มันโคตรฟิน ดูอะไร
อาหารอวกาศ
ไอ้บอส แมงสาบ
ฮะ
แมงสาบติดหัวพี่มันลงไปแล้วมันเป็นตัวสีส้มๆอ่ะนั่น
เออนั่นแหละ
ช่างมันเถอะ
ความธรรมชาติเนาะ <laughs> เราอยู่กับธรรมชาติ
มีไหนเมื่อกี้บอกว่าจะให้ดูอะไร
พริกไก่ก่อนแป๊บนึงพริกไก่ซะหน่อย
เอา
อ้าว
สิ่งที่
สิ่งที่โรยมาหายไปหมดเลย
หอมเจียวหายไปไหนวะ หอมเจียวหล่นลงพื้นหมด
ดูนี่เราจะมาดูของกิน
คนที่จะดูของกินไอ้บอส
ก็มันอยู่ในป่าธรรมดาถ้าคุณถอดถุงเท้ามามันก็ดำเหมือนกันถึงจะใส่ถุงเท้ามันก็ดำ
มันไม่ดำมันไม่ดำ
เดี๋ยวก็ล้างเท้าก่อนนอนอยู่ดี
มันไม่ดำ ไหน ว้าวอยากลองกินน่ะ
ให้กินลองทุกรสเลยแล้วจะบอกว่า
อะไรมันทำไมหน้าตาไอ้บอสมันลักๆวะ
ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาแล้วนี่เอามาอันนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะให้ลองรสอันแรกเลยจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนมันคืออันไหนบ้างอ่ะเอาไปลองแกะดู
ให้นี่แกะเลยเหรอ
ใช่เอาลองแกะดูเดี๋ยวผมจะดูไก่ไปด้วยโอ้ยกูจะกินได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอ๊ะกินอันไหนก่อนดีนี่ลองสีเขียวก่อนดิ
กินอันไหนเรื่องได้ไหมดูก่อน
ไอ้บอสไก่ไหมเดี๋ยวชิบหายแล้ว เอาออกมาไว้ก่อนโอ้โห นอกจากจะเป็นไข้มาลาเรียแล้วยังจะเป็น
มะเร็ง แค่ย่างไก่กินในป่ามันทำไมยุ่งยากจังวะ
อ๋ออันนี้คือจะเอาไม้มันค้ำไว้ด้านบนเหรอหรือยังไง
จะมาวางตะแกรงไง
อ๋อดูมันเหนื่อยใจ เหนื่อยอะไรวะเนี่ย
A few moments later.
มาเรากลับมากินอาหารอวกาศอันนี้น่าจะเป็นรสชาติธัญพืช
ควันเต็มหน้าเลยควัน
กินเป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยได้แต่กลิ่นควันอ่ะแป๊บนึง โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอ้
ขอดูหน้าตามันหน่อย
เหมือนขนมไทยใหญ่กินเหมือนขนมไทยใหญ่เลย
ขนมใครไทยใหญ่โอ้ยไทยใหญ่กินขนมอวกาศเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่หมายถึงกินอุ้ยแต่มันเหมือนขนมไทยใหญ่จริง ไอ้บอสขยับไปไหนได้ปะ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลย
โอ้แต่ texture มันแบบอัดแท่งอย่างนี้เลยมัน
หน้าตามันอัดแท่งมาแบบว่าซูโคยเดส
อูเซเดนินเดสกะ ไอ้บอส เราว่ากินอาหารแบบปกติดีสุดแล้ว
รสชาติเป็นไง
ทานขนมที่มันไม่มีรสชาติแล้วมันอัดกันอยู่ที่เดียวเลย
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวกพืชมั้งมันมี4รส
แต่ถามว่ามันกินได้ไหมมันก็กินได้นะ
ข้าวหัวอร่อยวะ
แต่นี้ไม่ค่อยชอบรสชาติแบบนี้เท่าไหร่
ลองอีกรสหนึ่งไหม
อู้แต่เหมือนขนมไทยใหญ่จริง
ลองอีกรสชาติหนึ่ง
อันนี้ไว้ตรงนี้ได้ปะ
ดีไว้ได้ไว้ได้อันนี้เป็นอีกรสชาติห่อสีเหลืองผมว่าอันนี้น่าจะเป็นลองดมดูเหมือนนมกลิ่นมันเก่าไหมกลิ่นเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันแต่
อ๋อ
มันคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเราดมดูมันจะแตกต่างกันเชี่ยแม่งเหมือนขนมไทยใหญ่ว่ะ
อันนี้รสชาติต่างไหม
ทำไมนี่กินแล้วรสชาติเหมือนกันหมดเลยวะแซ่บแซ่บเหรอแซ่บไหม
โอเคห่อสีเขียวมันจะเป็นแบบว่าไม่รู้อ่ะมันคืออาหารแทนคุณเขาเรียกว่าอะไรอาหารทดแทนอ่ะคุณประโยชน์ทดแทนคุณประโยชน์เวลาเราอยู่ในที่แบบว่า
แต่แสดงว่าถ้าโอ้โห แสดงว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่ขนมนะเนี่ยมันไม่ใช่ขนมนะมันคืออาหารหนึ่งมื้อหลัก
ไม่กำลังนึกอยู่ว่ามันพูดว่าอะไรคือ
ฟีดได
มันเป็นแบบว่าถ้าสมมติว่ากิน
ไม่อัน นี้คืออาหารฟีดได
ก็คือกินแค่ซองเดียวก็คืออยู่ท้องเลยอย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่อยู่ท้องเพราะว่ามันเป็นการทดแทนพลังงานไง
เอ้ยแต่มันก็กินได้แต่นานๆทีก็
เฮ้ยอันนี้แปลก อันนี้แปลกอันนี้แปลกเพื่อนอันนี้แปลกเพื่อนไปเพราะว่ากลิ่นมันจะเป็น
จริง อ๋อยัง
กลิ่นมันแปลกเพื่อนไปเหมือนถั่วๆไหม
มันเหมือนกาแฟอะอะไรอะหงชิงหงชิงของช่างมาชิงของช่างมาช่างแปลดิ
แต่ว่ารสนมมั้งไม่รู้
บอกเลยว่ารสชาติมันคล้ายๆกันและไอ้สองถุงสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายๆกันรสชาติคล้ายๆกันแต่อันเนี้ยกลิ่นไม่เหมือนคนอื่น
กลิ่นมันออกไปทางถั่ว
แล้วมันเหมือนมีกากกาแฟหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
โอเคงั้นเรา
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกอมอาแท่งใช่ไหมนมไม่อาแท่งโอเคเดี๋ยวเราก็นั่งย่างไก่อะไรไปเรากินไก่นะ
กินได้ กินได้ปะ
กินได้อันนี้กินได้นมแพะอาแท่ง
เฮ้ย กินเหมือนทุเรียนเลยเฮ้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เก็บไว้อุ้ยแต่ขอนี้นะปะ
เอาไปเถอะ
อุ้ยอันนี้อร่อยจริง
อันนี้นมอูฐเมื่อกี้นมแพะ
อุ้ยบอสอร่อยอ่ะ
อันนี้คือนมอันนี้นมแพะนมแพะอัดเม็ดอันนี้นมอูฐอัดเม็ดรสชาติเป็นไง
รสชาติไม่หวานมากไม่มันด้วยอุ้ยแต่โอ้รสชาติพอดีเลยรสชาติอร่อยอ่ะอุ้ยอันนี้ขอนะอันนี้ขอได้ปะ
เหลืออยู่เม็ดเดียวอมทั้งคืนอ่ะอมไปเถอะ
เอามันนานมากเลยเหรออันนี้ผ่านแล้วไม่เป็นไรไม่ว่ากินวันอื่นเอาเก็บไว้ในกระเป๋า <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
มาดูไก่ดูไก่
แป๊บนึงนะ
อะไรนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
เจอตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้
เดี๋ยวไอ้บอสปิดเต็นท์ก่อนใช่ไหมวะ
เราเจอตัวอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้มันบินแบบ
อุ้ยนู่นไง
คือตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่มาก
มันเฮ้ยอะไรตัวอะไรวะเนี่ย
น้องเป็นแมลงอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันเหมือนแมงสาบเลยอ่ะ
ดูสิ
เฮ้ยมันจะบินเข้ากองไฟแล้ว
เฮ้ยมันคือแมลงอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะออกมาออกมาออกมาเย็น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 คือเราต้องช่วยน้องอย่าให้น้องตายนะ
เอาไปทางนู้นไปทางนู้น
ให้น้องโดนกองไฟ
อ้าวเจ้าไปทางนู้นสิ
น้องมันกัด
เจ้าจะวิ่งมาทางนี้ทำไมล่ะเดี๋ยวเจ้าก็โดนย่างกินซะเลยหรอก
ไปแล้วอันตรายแล้ว
แต่ว่ามันคือตัวอะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นแมลงตัดผมอะรู้จักไหมมันจะชอบมันเขาชอบเอามาตัดผมอะตอนเด็กคือจะมาดูว่าไก่ของเรานะครับ ก็สีสันน่ากินเนาะ
เมื่อกี้ว่าหนักแล้วเจอตัวนี้เข้าไปคือหนักกว่า
สีสันไก่ของเราน่ากินมากสุดๆอะ
ไอ้โบ ดูตัวนี้
ดูครับไล่จับอันนี้ไม่สุกนะอันนี้น่ากินอยู่แต่
แคมเกรียมเลย
โอ้โหทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละมีหลายอันอยู่เดี๋ยว
อุ้ยแต่อันนี้โคตร
มันกลับมาอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยน้องมันหรือว่ามันเป็นแมงลนหาไฟวะเนี่ย
ไม่รู้มันน่าจะวิ่งหาไฟโอเค
ไปนู่นไปนู่น
เราจะปล่อยย่างไว้นี่เราเดินสำรวจป่าดูไหม
ไป
ไปดิปะ เดินสำรวจป่าใครจะเป็นคนนำจะนำเหรอ
เออนี่บอสนำดีกว่า
ผมนำก็ตอนนี้เดินป่ามันก็จะเป็นเนี่ยเป็นหินขาวๆแบบเนี้ย
มัน ไอใบหญ้ารกร้าง
รอบๆก็อย่างนี้
แต่เวลาถ้าเราเดินอ่ะระวังงูระวังอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ที่สำคัญคือเราต้องมองพื้นมองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่ไงมันมีดอกไม้แบบที่เราเจอแบบเมื่อกี้
ใช่ คือดอกกระเจียวมันเกิดตรงพื้นแต่ผมไม่รู้ว่าใช่ดอกกระเจียวหรือเปล่าใช่น่าจะใช่นะเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นเยอะมากตรงเนี้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วอีกแมงเลยมันขึ้นแมง
วิแมงตัวเมื่อกี้แหละ มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วเหมือนมันบินตามไฟเลยอ่ะ
โอ้ยบอสถ้าเราปิดไฟคือมองไม่เห็นเลยนะน่ะ
กลับเต็นท์ดีกว่าปะ
เฮ้ยมันสามารถหลงได้เลยนะ
กลับเต็นท์ดีกว่าถ้างั้น
ไม่ เป็นความคิดได้ดีเฮ้ยมันมืดหมดเลยอะ
มา เดินมา สรุป
เดินออกมาได้ประมาณ5 6 9แล้วกลับเต็นท์
ความกากของพวกเรา
เฮ้ยมันไม่ใช่ความกากมันคือเรา save เพราะความปลอดภัย
เพราะว่าเราไม่ได้ก่อไฟสูงไว้เพราะว่าเราย่างไก่ทิ้งไว้
อ่ะเนี่ยให้ดูถ้าเอาไฟปิดเนี่ยดูดิ
ไม่เห็นอะไรเลย
โหมันมืดมากเลยอ่ะ มันจ้าซะเหลือเกิน
ไปเฮ้ยมันตามมาอีกแล้ว
ไง
ไอ้แมลงบ้านั้นมันตามมาอีกแล้ว เราไปรอกินไก่กันดีกว่า
A few moments later.
ชิบหายชิบหายทุกคนครับคือ
ฝนมันตก
ไก่ยังไม่สุกเลยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ในนี้ก่อนอันนี้ตั้งไว้ฝั่งไหน
ฝั่งเดียว
เนี่ยโดนฟังเสียงฝนว้าววันนี้นายบอสเสร็จค่ะแน่
ฝนตก
อะไร
เดี๋ยวเสร็จอะไรไม่มีทรงไม่มีเสร็จแป๊บนึงนะ
ไอ้บอสตกแรงอยู่นะ
ชิบหายแล้วแป๊บนึงนะผมขอเวลาแป๊บนึงจัดเต็นท์ก่อน วันนี้สรุปแล้วผมก็ต้อง อยู่ที่นี่ทั้งคืนอะไร
อะไรก็อยู่ในนี้ไงปลอดภัยไก่สุกยังวะ
ไก่
ไก่สุกยังก็ไม่รู้
ดูสภาพไก่โอเคคือตอนนี้เมื่อกี้เราตั้ง timelapse ไว้แล้วฝนมันลงเม็ดมาไก่ก็สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับอันนี้ก็
ดูรู้อีกร้อนดูจากตรงนั้นอันเนี้ยไม่สุกอันเนี้ยสุกอันเนี้ยเข้มไม่เลย
แต่ที่อันที่น่ากินอ่ะยังกินได้อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้
อันนี้น่ากินมากอันนี้น่าจะสุก
ตรงเนี้ยแต่ว่าสุกอยู่นะสุกอยู่ตรงปลายนี้ก็น่าจะสุกห
แต่อย่างว่า
ู
อย่างน้อยคืนนี้เราก็มีกินนะ
อย่างน้อยมี3 อัน
กินหอมมาก
กล้ากัดเหรอแป๊บนึงนะ
อุ้ยหอมหอมจริง
อย่าเพิ่งกัดนะมันร้อนมันร้อน
เอาไว้ตรงนี้จัดสเปซ
จัด
ในเต็นท์ให้ดีๆ
เราต้องจัดที่นอนเราก่อนแป๊บนึงนะทุกคนคือพวกผมวุ่นวายกันมากผมไม่รู้จะเตรียมตัวกันยังไงดีเพราะว่า
มันมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยอ่ะ
ตั้งรับไม่ทันจริงๆ
นั่นแหละอย่างที่บอสบอกไปว่ากำลังตั้ง timelapse กันอยู่แล้วทีนี้มันก็แบบเป่าไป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 มาแล้วอ่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันและยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินรสกุ้งคลุกพริกเกลือซองสีส้มและยังมีรสอื่นๆอีกมากมายสแน็คแจ็คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ขนมดีของคนดี มันก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ถ้าออกไปเดี๋ยวฝนมันก็ทำเราสองคนเปียกปอน
ไม่แล้วขนาดทำไมผมเหงื่อแตกแล้วเนี่ยมันวุ่นวายมันวุ่นวายมากเมื่อกี้คือเก็บของแทบไม่ทันดูดิของกองมั่วซั่วหมดเลยใครอยู่มานะ
แล้วก็อยู่ใครอยู่มันไงห้ามแตะต้องตัวกัน ห้ามแตะต้อง
โอ้ยตัวเองนั่นแหละ
ไอ้อะไร
นะครับเราก็จะมีดินเนอร์สุดหรูคืนนี้
กินข้าวปกติกินไม่ไก่
ยังมีคืนนี้ยังมีข้าวให้เป็นไก่ย่างแล้วก็จะมีมันก่อไฟไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยบอสอร่อยอ่ะเฮ้ยทำดู
ไก่เหรอ
เฮ้ยมันสุกด้วยประเด็น
ร้อนไหม
โอ้โคตรแซ่บไม่ค่อยร้อน
อุ้ยเนื้อแน่นๆ
โอ้เป็นตัวฟินมาก ใหญ่เท่ากันเลย แยกออกเลยอันไหนหมู
หมูอะไร หมูอะไร
แยกออกไงว่าอันไหนหมูอันไหนคน
อ๋อ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆนะเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่สุกแล้ว
ผมคิดว่ามันจะแห้งๆแล้วไม่สุก
เฮ้ยแต่อันนี้โคตรแซ่บอ่ะอู้โคตรร้อนอ่ะ
เปียกด้วยเมื่อกี้กว่าจะเก็บของทัน
หมูก็ร้อน
ไก่
ตกก็ร้อน
มันคือไก่ <laughs> กินเสร็จนอนนะอยู่ใครอยู่มันเจอกันครับทุกคนสำหรับวันนี้จบลงแล้วผมอยู่ไว้อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรก็ถ่ายให้เจอให้ดูอีกนะเจอกันบ๊ายบาย อร่อยเฉย
เฮ้ยแต่มันอร่อยมากเลยเฮ้ย โคตรใหญ่อ่ะ
อันท้าย
เอาอีกฝั่งนี้ได้ไหมวะ
ฝั่งนี้กินได้
หนังไก่อร่อยแต่เนื้อข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่นี้ไม่น่ากินเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยน่ากิน
มันก็กินได้เข้าโรงพยาบาลมะเร็งถามหา